เมื่อวันนี้มีการเผยแพร่ภาพเนี่ยนะฮะของบรรดาคุณหมอเขาบอกว่าไปเจอพยาธิซึ่งขึ้นลูกตาคือภาพเนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นนะเป็นขดนี่คือพยาธินะฮะ
ใช่ค่ะ
นี่นี่ฮะไอ้เส้นขาวๆมันเหมือนกับมันกระดึกกระดึกอยู่ในดวงตา
ค่ะ
คำถามก็คือพยาธิเข้าไปอยู่ในตาเราได้ยังไง ดูฮะ เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยทางคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรจังหวัดพิษณุโลกยืนยันนะครับว่าภาพที่คุณผู้ชมเห็นเป็นพยาธิปอดหนูขึ้นตา ผู้ป่วยราย
กำลังดึง เดี๋ยวดึงออกมาค่ะ เห็นเป็นตัวเลย
บึ๊บออกมาแล้วนะฮะ
นี่ เดี๋ยวเรา
กำลังดึงพยาธิแล้วเห็นว่าเดี๋ยวพอดึงพยาธิเสร็จปุ๊บไอ้เส้นขุ่นๆเนี่ยมันก็จะใสขึ้นมาทันที
ใช่ค่ะ ใช่ นี่ มาแล้วค่ะ อืม
คุณผู้ชมฮะจากเหตุการณ์ครั้งนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงสิรินันท์ตรียเวชกุลท่านเป็นจักษุแพทย์เจ้าของไข้
อืม
คุณหมออธิบายกับเรานะครับบอกว่าคนไข้รายนี้อายุสี่สิบปีคุณผู้ชมฮะที่สำคัญตอนมาหาคุณหมอเขาบอกว่าตาพล่ามัวแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณผู้ชมฮะตอนนั้นก็นัดตรวจจนกระทั่งพอขยายม่านตาก็พบว่าพยาธิอยู่ในวุ้นตาเนี่ยฮะอยู่ในวุ้นตาที่คุณผู้ชมเห็น
ค่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยเคยเจอพยาธิปอดหนูขึ้นตาครั้งแรกของโลกนะฮะเมื่อปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้า
ห้า
คือนานมาแล้ว
อืม
แล้วเรามักจะเป็นประเทศเดียวเลยฮะที่จะมีคนป่วยแบบนี้มาจากภาคอีสาน ถามว่าเกิดขึ้นได้ยังไงคุณผู้ชมดูนะฮะคือตอนแรกเราก็สงสัยพยาธิมันไปชัยอยู่ในตาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นคุณหมอเล่าให้ฟังอย่างนี้ครับคุณผู้ชมฮะว่าไอ้ตัวพยาธิดังกล่าวเนี่ยคุณผู้ชมฮะมันจะมากับมูลหนูแล้วมันจะไปชัยหอยทากหรือหอยน้ำจืดเช่นหอยโข่งหอยขมหอยเชอรี่ปลาน้ำจืดหลังจากนั้นมันจะฟักตัวประเด็นก็คือพอมันฟักมนุษย์กินดิบๆพอกินดิบๆคุณผู้ชมฮะมันก็ชัยเข้าร่างกายของเรา จนกระทั่งนี่แหละฮะที่เขาเรียกว่าพยาธิปอดหนูเพราะมันจะอยู่ในขี้หนูพอหอยไปกินปุ๊บก็มีพยาธิไปติดหอย
อืม
พอมนุษย์เอาหอยเอากุ้งเอาปลาไปกินแบบไม่ทำให้สุกมันก็เข้าตัวเราเหตุการณ์ทั้งหมดคุณหมอบอกเลยนะครับว่าสุดท้ายผ่าตัดให้เรียบร้อยตาบอดฮะฟังเสียงคุณหมอครับ
แล้วเนี่ยในประเทศไทยเราเจอได้ไม่บ่อยนะคะ ที่มีรายงานมากที่สุดก็จะอยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ที่มีการรายงานเคสจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ ที่ที่โรงพยาบาลเราเนี่ยเจอเป็นเคสแรกนะคะ ที่เห็นตัวพยาธิอยู่ในลูกตาเลยนะคะ ปกติเราจะเจอแค่รอยของพยาธิที่ชัยในชั้นจอประสาทตาแต่ไม่เจอตัวนะคะ แต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เจอตัวพยาธิเลย ซึ่งปกติแล้วเนี่ย
นี่ฮะคุณหมอบอกเจอเป็นตัวเลย
ค่ะ
ล่าสุดคุณหมอคณินเหลืองสว่างจักษุแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านจอตาและน้ำวุ้นตา
ค่ะ
คุณหมอเองก็เล่าให้ฟังนะฮะคุณหมอคณินว่ายังไงบ้างวันนี้
อืม ค่ะ ค่ะ คุณหมอบอกอย่างนี้นะคะ คือหลังจากรับเคสผู้ป่วยมาแล้วเนี่ย มีการพิจารณาแล้วก็ดูเรื่องของการรักษา ตอนนั้นใช้เวลาผ่าตัด หนึ่ง ชั่วโมงเลยนะคะถึงนำตัวพยาธิออกมาจากตาได้
อืม
แล้วก็ต้องนำส่งตรวจ ก็พบว่าเป็นพยาธิปอดหนูจริง ๆ ความยาวมันน่ะ ศูนย์จุดห้า เซนเลยนะคะ
นี่ฮะ
ยาวนะคะ
แล้วคำถามคือผู้หญิงท่านนี้กินอะไร
ค่ะ
ซักประวัติกินกุ้งน้ำจืดนะฮะแบบสุกๆดิบๆไอ้ประเภทกุ้งแช่น้ำปลาคุณผู้ชมรู้ใช่ไหมที่แบบเอาตัวไปเอาจริงเราก็ชอบนะฮะ
ค่ะ อืม อา ค่ะ
แต่บังเอิญอาจจะแจ็คพอตก็คือพยาธิที่มันไปที่เขาเรียกอะไรนะกุ้งมันไปกินมาถูกไหมฮะ
อาใช่แล้วอยู่ในนั้น
ปรากฏว่ามันไปอยู่ในตัวกุ้งและอันนี้กินต่ออีกฮะก็เลยขึ้นลูกตาเลยฟังเสียงคุณหมอดูหน่อยฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ตรวจพบว่ามีอาการตามัวจริงนะครับ แล้วก็มีเรื่องของตัว จอตาที่เสื่อมไปนะครับ โดยที่ไม่ทราบสาเหตุว่าเกิดจากอะไร แต่ว่าตอนนั้นเองเนี่ยยังไม่ได้เห็นตัวพยาธินะครับ แล้วก็อีกประมาณ สาม สัปดาห์ถัดมานัดมาตรวจอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็พบว่ามีตัวพยาธิอยู่ในน้ำวุ้นตานะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เริ่มให้การรักษานะครับ ด้วยการให้กินยาฆ่าพยาธินะครับ ร่วมกับยาลดการอักเสบนะครับ แล้วก็นัดมาอีกหนึ่งอาทิตย์เพื่อที่จะทำการผ่าตัดนะครับนำตัวพยาธิออกมาจากตัวน้ำวุ้นตา ก็การผ่าตัดก็เป็นไปได้ด้วยดีดังคลิปที่ได้ได้ส่งให้ท่านสื่อมวลชนได้ดูได้ได้ดูนะครับ แล้วก็ หลังจากที่เราผ่าตัดนำตัวพยาธิออกมาแล้วเนี่ยก็ เป็นการสิ้นสุดการรักษานะครับ แต่ว่าถึงอย่างไรก็ตามเนี่ยตัวการมองเห็นเองเนี่ยก็ไม่ได้กลับมาเหมือนเดิมหรือกลับมา
ตาข้างขวาบอดนะฮะคุณผู้ชมฮะเพราะฉะนั้นนี่สิ่งที่คุณหมอทำให้ดูเนี่ยคุณผู้ชมก็เตือนตัวเองด้วย ตอนนี้เราก็กลัวเลย <laughs> พอฟังข่าวนี้ไม่กล้ากินแบบกุ้งดิบๆเลยเนี่ยนะฮะ